สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ชั่วโมงภาษาไทยเราจะมาทบทวนและเรียนรู้กันในเรื่องของคำอักษรนำ เด็กๆหลายคนจำอักษรนำกันได้หรือยังเอ่ย
ง่ายจังโว้ยภาษาไทย คำอักษรนำนำนำมีสองลักษณะ ครูจะพาไปจำและพาจำแนกหนึ่งคืออ่านออกเสียงพยางค์เดียวสองคดเคี้ยวออกเสียงสองพยางค์นักเรียนจงจำให้ดีไม่ใช่ผีครูไม่เคยหลอกอย่าทำเนียน มาเรียนเถิดนะ หนึ่งออกเสียงพยางค์เดียวคืออนำและหอนำอนำนี้มีสี่คำจำนะจำอย่าอยู่อย่างอยากหอนำงอมอยลอวอและนอเขาเล่ากันมา จำง่ายๆหนูหญิงหยอกมาแหวนรู้รา เงาง้อยลายหลา คำอักษรนำนำนำมีสองลักษณะครูจะพาไปจำและพาจำแนกหนึ่งคืออ่านออกเสียงพยางค์เดียวสองคดเคี้ยวออกเสียงสองพยางค์นักเรียนจงจำให้ดีไม่ใช่ผีครูไม่เคยหลอกอย่าทำเนียน มาเรียนเถิดนะ สองออกเสียงสองพยางค์ออกเสียงอะกึ่งเสียงพยางค์หน้าพยางค์หลัง นั้นตามมา ออกเสียงว่าคล้ายมีหอนำตัวอย่างมีเช่นชะไหนทะเลทลายสนุกสนานสนิมสนองสนาฉลามขยะขยง
ค่ะนักเรียนต่อไปเราไปทบทวนและเรียนรู้เรื่องคำอักษรนำกันต่อนะคะ อักษรนำ อักษรนำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว โดยใช้สระเดียวกัน สามารถออกเสียงได้สองแบบดังนี้ ออกเสียงพยางค์เดียว และออกเสียงสองพยางค์ อักษรนำพยางค์เดียว ได้แก่ คำที่มีหอนำ และคำที่มีอนำยอ คำที่มีหอนำ หอนำอักษรต่ำเดี่ยว ได้แก่พยัญชนะ งองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเณร รอเรือ วอแหวน มอม้า งองู ลอลิง มีวิธีจำคือ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก ต่อไปนักเรียนไปดูตัวอย่างคำที่มีหอนำอักษรต่ำเดี่ยวกันนะคะ หอนำงอ เช่น หงาย เหงา หอนำยอหญิง เช่น ย่า หญิง หอนำนอหนู เช่นคำว่า หนู หนอน หอนำยอยักษ์ เช่นคำว่า หยด หยิบ หอนำรอเรือ เช่นคำว่า ขี้เหร่ หรูหรา หอนำวอแหวน เช่นคำว่าแหวน หวาน หอนำมอ เช่นคำว่า หมู หมวก หอนำลอลิง เช่นคำว่า หลับ โหล คำที่มีอนำยอ มีใช้อยู่สี่คำ คือคำว่า ยา ยู อย่าง อยาก หอนำและอนำยอ เป็นอักษรนำที่ออกเสียงหนึ่งพยางค์ ต่อไปเราไปทวนอักษรนำสองพยางค์กันนะคะ อักษรนำสองพยางค์ได้แก่อักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว และอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว หลักในการจำ พยางค์หน้าออกเสียงอะกึ่งเสียง พยางค์หลังออกเสียงหอนำ ตัวอย่างคำ อักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว จรวด จรวด อ่านว่า จออะจะ หอรออัวดอรวด ออกเสียงว่า จรวด ตลก อ่านว่า ตลก อร่อย อ่านว่า อร่อย ต่อไปไปดูตัวอย่างคำอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยวกันบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ขนม ขนม อ่านว่า ขนม ฉลาม อ่านว่า ฉลาม สนุก อ่านว่า สนุก ต่อไปเด็กๆไปดูคำน่ารู้นะคะ หมอ หนาว ไหว หงาย หยก ไหล ใหญ่ ปรอท ตลาด กนก ถลอก ขยาย สนาม ต่อไปเด็กๆไปฝึกตอบปริศนาคำทายกันนะคะ ฉันคืออะไร ไว้ใช้นอนหนุน ได้กอดก็อุ่น คุณคุณชอบใจ เด็กๆคิดว่าคือคำว่าอะไรคะ เอาไว้กอดนอน หรือเอาไว้หนุนก็คือ หมอน ถูกต้องแล้วค่ะ หอมออนอหมอน ปริศนาคำทายต่อไป ฉันคืออะไร ไว้ใช้สัญจร รถแล่นตะรอน เดินวิ่งสุขใจ นักเรียนคิดหาคำตอบหรือยังคะ ตอบว่าอะไรเอ่ย คำตอบคือ ถนน เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนักเรียนไปชมคลิปการอ่านออกเสียงคำอักษรนำสองพยางค์กันนะคะ
อักษรนำ อักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว ขอไข่นำนอ ขณะ ขณะ ขนาด ขนาด ขนาน ขนาน ขนาย ขนาย ขนาบ ขนาบ ขนำ ขนำ ขนบ ขนบ ขนด ขนด ขนม ขนม ขนง ขนง ขนอน ขนอน ขแขนง ขแขนง ขเนย ขเนย อักษรนำ อักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว ขอนำมอ ขมัง ขมัง ขมุกขมัว ขมุกขมัว ขมีขมัน ขมีขมัน ขมุบขมิบ ขมุบขมิบ ขม่อม ขม่อม ขมอง ขมอง ขมับ ขมับ ขมึงทึง ขมึงทึง ขมิบ ขมิบ ขมิ้น ขมิ้น อักษรนำ อักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว ขอนำยอ ขย้อน ขย้อน ขยิก ขยิก ขยื่น ขยื่น ขย่ม ขย่ม ขยุก ขยุก ขยะ ขยะ ขยาด ขยาด ขยัก ขยัก ขยาย ขยาย ขย่อน ขย่อน ขยิบ ขยิบ ขยุ้ม ขยุ้ม ขยี้ ขยี้ ขยำ ขยำ ขยม ขยม ขยับ ขยับ ขยัน ขยัน แขยง แขยง อักษรนำ อักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว ฉอนำ ฉงน ฉงน ฉงาย ฉงาย ฉนำ ฉนำ ฉนวน ฉนวน ฉมวก ฉมวก ฉมัง ฉมัง ฉลุ ฉลุ ฉลวย ฉลวย ฉลอง ฉลอง ฉลอม ฉลอม ฉลาก ฉลาก ฉลาด ฉลาด ฉลาม ฉลาม ฉวี ฉวี ฉวัด ฉวัด เฉวียน เฉวียน อักษรนำ อักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว สอนำงอ สอนำนอ และสอนำมอ สง่า สง่า สงบ สงบ สงัด สงัด สงวน สงวน สนน สนน สนม สนม สนอง สนอง สนับ สนับ สนั่น สนั่น สมัคร สมัคร สนาม สนาม สนาน สนาน สมาน สมาน สนิท สนิท สนิม สนิม สนม สนม สนุก สนุก สมอ สมอ เสมอ เสมอ สมอง สมอง สมิง สมิง สมี สมี สมุด สมุด สมุน สมุน สมุหะ สมุหะ อักษรนำ อักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว สอนำยอ สอนำลอ และสอนำวอ สยด สยด สยอง สยอง สยบ สยบ สยาม สยาม สยาย สยาย สยิว สยิว สรุป สรุป สโรง สโรง สลด สลด สลบ สลบ สลอด สลอด สลอน สลอน สละ สละ สลัก สลัก สลัด สลัด สลับ สลับ สลึง สลึง สลัว สลัว สลา สลา สลาก สลาก สลาย สลาย สลิด สลิด สลุด สลุด สวะ สวะ สวา สวา สวาหะ สวาหะ สว่าง สว่าง สว่าน สว่าน สวาท สวาท สวาปาม สวาปาม สวามี สวามี สวาย สวาย สวัสดี สวัสดี สวิง สวิง สวัย สวัย สว่าน สว่าน อักษรนำ อักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว ถอนำ ถงัน ถงัน ถไง ถไง ทะแหง ทะแหง ถนน ถนน ถนอม ถนอม ถนิม ถนิม ถมึงทึง ถมึงทึง ถลก ถลก ถลน ถลน ถลอก ถลอก ถลา ถลา ถลำ ถลำ ถลึง ถลึง ถลุง ถลุง ถล่ม ถล่ม ถวาย ถวาย ถวิล ถวิล อักษรนำ อักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว ผอนำและฝอนำ ฝรั่ง ฝรั่ง ผงะ ผงะ ผงก ผงก ผงาด ผงาด ผนวก ผนวก ผนวด ผนวด ผนัง ผนัง ผนึก ผนึก ผยอง ผยอง ผเยอ ผเยอ ผลา ผลา ผลิต ผลิต ผวา ผวา อักษรนำ อักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว กนก กนก จริต จริต จรัส จรัส จรวด จรวด จมูก จมูก จมื่น จมื่น จวัก จวัก เจว็ด เจว็ด ปลัด ปลัด ปลก ปลก ปรอด ปรอด ปรัก ปรัก ตะหงิด ตะหงิด ตนุ ตนุ ตลก ตลก ตลบ ตลบ ตลอด ตลอด ตลับ ตลับ ตลาด ตลาด ตลิ่ง ตลิ่ง ตวัด ตวัด ตวาด ตวาด องุ่น องุ่น
เป็นอย่างไรบ้างคะ ได้ฟังการอ่านออกเสียงคำอักษรนำสองพยางค์กันไปแล้ว นักเรียนไปฝึกอ่านออกเสียงคำกันด้วยนะคะ อย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ เพราะว่าใกล้จะสอบแล้ว แบบฝึกหัดวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดเอกสารประกอบการเรียนรู้ในหน้าที่ สี่สิบเก้า ค่ะ ทำแบบฝึกหัดแล้วอย่าลืมอ่านทบทวนด้วยนะคะ วันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ